วันนี้ได้ตื่นกี่โมงนะ
ตีสอง
ตี 2
ตื่นมาทำอะไร
เหรอ
เกือบ4 โมงเย็นอ่ะ
ตื่นมาทำอะไร
วันนี้เพื่อนมากินอะไรแต่เช้า กินอะไร
คุณสมจิตคุณ
ก็นี่ไงเพิ่งกิน
อ๋อ
ตื่นมาทำอะไร
มาม่าเหรอ
15 วิ
อันนี้น้ำต้มกระดูกหมานะ
ดูหมู
อ๋อกระดูกหมู <laughs>
อ๋อหูหมา
พอแล้ว
หิวเหรอเพื่อน
เออไปน่ากินเลย
อ่ะนั่งกินมื้อไปนะเดี๋ยวฉันให้ไข่ต้มใบนึง
เออ
ช้อนเหรอลุง
มา
ช้อนไม่มีอ่ะ
อันนี้เอา
ป้า
ไอ้เนี่ยนะ
อันนี้นี่อ่ะ
มีช้อนเอาเก่านี่มา
มีนี่
เอ้า เดี๋ยวกูชิมกับน้ำต้มกระดูกหูหมาเปล่า
ชิมก่อน อร่อยไหม
หัวหมาสุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ แล้วทำไมไม่เอาเปลือก
มีวัสดุมาไหม
นายก
ออกมาเนี่ย
วัสดุสมจิตมาไหม
ใส่
ยังไม่มา
โอเค มานั่งกินข้างล่างมา มาเนี่ยมานี่เขา กินมาม่า อร่อยอร่อยนี่ วันนี้ไม่รู้ว่า FC นี่หรือเปล่านะฝนตกมา2 วันแล้วอย่างนึงวันนี้เนาะเหมือนปลายฝนต้นหนาวยังไงก็ไม่รู้อะ เนาะ ปลายฝนต้นหนาวอะ สมจิตเขากิน มาม่าหน่อยนะมาม่านี่มาม่ามันเพื่อไม่เอานั่นออกอะ ไอ้ผงปรุงอะ ฉันให้ไข่เธอใบหนึ่งไข่ต้มอุ้ยเฮ้ยล่วง ไข่ต้มนี่เฮ้ยกินคู่กันกับมาม่าอร่อยไข่ต้มอ่ะกินเลย เอาเปลือกออกมานี่ไอ้นั่นใส่เทียมเจียวอะ
ได้กินข้าวแล้วไง
ยังไม่กินข้าวเลยเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง เรายังไม่หิวเช้าไปไง เรากินกาแฟแล้ว
กาแฟ
กินกาแฟไงเราไม่ค่อยกินข้าว กินเดียวอากาศมันเย็นๆนะหนาวไหมเมื่อคืนเธอหนาวไหม
หนาว หนาว
หนาวเนอะฝนตกด้วย
หนาวแต่มันไม่เอาตัวไม่มีผ้าห่มนะ
อากาศแปลกๆอ่ะ ฉันจะซักผ้าฉันซักผ้าไม่ได้เลยเธอดูเดี๋ยวยังเพราะว่าอากาศแบบนี้ไง
ซักผ้าไง ผ้าเยอะหรือเปล่า
เราซักผ้าไม่ได้เยอะดิ
ปั่นเอา
เราจะปั่นเอาแหละตะกร้านึงอ่ะ ยังซักไม่ได้เลยมันไม่มีแดด เก็บวิ่งเก็บผ้ารอให้มันมีแดดก่อนแล้วค่อยปั่นผ้า
ชอบไปมันผลิตบ้าง
นี่วันนี้วันพระไงพี่แบมไม่ได้มาไง
เนอะ
วันนี้วันพระไง พี่แบมไม่ ได้มา เพราะว่า วันนี้วันพระ พี่ใหญ่ปลาไม่อยู่ด้วยไง
ไปกี่วัน
ไปแค่วันเดียววันนี้วันเดียวอยู่ที่นี่ก็มาแล้ว วันนี้ออกรายการไง อยากกินคู่กันอ่ะไข่ต้มเราชอบกินอย่างเงี้ย
ไปหนองคายเนี่ย
ฉันต้มเผื่อเธอไง มาอร่อยไหมเหมือนไข่ลวกอร่อยด้วยเนี่ยมากิน ต้มนี้แหละ
เมื่อวานนี้ปลา
อร่อย
เขาจะทำอะไรทอดนะ
อร่อยกินยัง
เราไม่ไป
ไม่กินเลยเหรอเดี๋ยวเก็บไว้ให้มากระวันมาเอานะเดี๋ยวเก็บไว้ให้เธอตัวหนึ่งนะ ปลาทอดราดพริกไง กินป่ะ
ไม่ มันเหมือนเป็นฟักทองไหมนะ
ไม่ใช่ปลาทอดดิ
ยังไม่ทำเนอะยังไม่ทำ
เดี๋ยวทำกลางวันนะเธอมาเอานะตอนเที่ยงอ่ะกินข้าวนะเดี๋ยวฉันให้เธอเวอร์ไปตัวหนึ่งโอเคป่ะ
ทำที่ไหนที่ไหนที่ครัวไหม
ปลาพริกเดี๋ยวมาให้เธอตัว
ไม่กินที่ครัวได้หรือว่า
ไม่เดี๋ยวเธอมาเอาปลาที่ชั้นงานแล้วเธอเขาไปเอาข้าวที่โรงครัวไง โอเคป่ะ
ไม่เด็กก็ว่ากินเขาจะถามหารู้แล้ว
กิน
แม่เดี๋ยวรอเขาต้มตำ
อร่อยอ่ะ ส้มตำจะมาเปล่าหรอกวันเนี้ย
นะ
เป็นวันธรรมดาจะมาเปล่าชอบมาเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้อากาศหนาวมากนะคะทีเนี่ยลมเย็นมากเลย
เอาท้อง ข้าวเหนียว อันนี้เมื่อกี้เดี๋ยวคุณเต้ากินข้าวเดี๋ยวลงไปกินกับมัน
เรายังไม่กินไงเรารอสายๆหน่อยเรากินข้าวเช้าก็เกือบ เที่ยงอ่ะ เนี่ยวันนี้ลมหนาวมากเลยเนี่ยหนาวมากเลยเดี๋ยวดูใบไม้นะคะนี่ FC ดู หนาว อากาศเย็นอ่ะวันเนี้ย
มาวันนี้ไง
กลับวันนี้แต่กลับดึกไงไปออกรายการไง
มันคน2 ทุ่มเนาะ
ออกรายการดึกกลับมาดึกเมื่อคืนนี้กลับเร็วหน่อยแต่เมื่อคืนนี้ดึก
นี่คือ5 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ
ไม่รู้จะ5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนอ่ะวันเนี้ย น่าจะดึกอ่ะวันเนี้ย
อย่างน้อยไม่ให้ก่อน5 ทุ่มก็ยังดีนะนี่กลับมาไวกลางวัน
ใช่ดิ
เขาไม่นอนเขารถ
ใช่ดิ คือเมื่อคืนวันในตี 3:30นะเพื่อน
ไปที่ไหนอ่ะ
ไปต่างจังหวัดไงไปออกเคสไงกลับมาเมื่อคืนไง
โอ้ยวันนี้ไม่มาหรอก
วันนี้ออกรายการ นี่ไปออกรายการไง
น้องคายอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ วันนี้ไปออกรายการไม่ไงเนี่ย
ส่งคนงานหรือเปล่า
กินได้ไปด้วยไง กินได้ไปด้วยโกตองไปด้วย
ไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงาน
งานอะไร
ผู้ใหญ่ปาไม่มีไปเที่ยวหรอก
แล้ว โยอ่ะเอานัดกันออก
วันนี้โยอยู่เดี๋ยวโยมาโยกับบีอยู่วันนี้โยกับบีไม่ได้ไป
ไปตอนไหน
เดี๋ยวรอโยกับบีมาก่อน วันนี้ลมหนาวมากเลยค่ะ FC ไม่รู้ว่าที่นี่ อยู่ของที่ FC จะเป็นยังไงมั่งนะแต่ที่นี่นะที่เพชรบุรีนะคะ ฝนตกมา2 วันแล้วแล้ววันนี้ไม่มีแดดมา2-3 วันแล้วด้วยแล้วก็เช้าเนี่ยจะอากาศเย็นๆนะสังเกตเนาะหนาว อากาศดี อากาศหนาวเย็น แต่เช้าไม่ได้กินข้าวเหรอกินมาม่าเช้าไม่ได้กินข้าวเหรอ
ไม่ทันข้าวมัน
อ๋อ
เออไม่นัดอยู่ ก็เดี๋ยวลงมันไม่ทัน
เดี๋ยวนี้เข้ามาเอาปลาเรานะ
อาบน้ำแต่มันไปกินข้าว
ปลาราดพริกนะเอาไว้ให้ตัวเดี๋ยวค่อยกินข้าวตอนกลางวันอ่ะ
ราดมาแล้วไง
เดี๋ยวเขาเอาปลาราดพริก
เฮ้ย
ปะ
หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ลง
ไหน
นะ
มากินข้าวที่ครัวเนี่ย
ข้าวในครัวดิเธอโอ้โหนี่เขากินมาม่าไม่เกี่ยวเลยกับข้าวอ่ะ
เดี๋ยวช่วย กูที่บ้านหน้าบ้าน ไม่บอกว่าคุณฝากอะไร
ล่ะกูก็คิดว่ามึงจะมีน้ำใจเออเออย่าแหมมึงพูดไปกูไล่ไปกินในครัวแล้วนะ
เอาไว้กินอะไร
กูคือกูถามอ่ะกูถามเออเนี่ย
กลัวไม่ได้หกใจอ่ะ
ถามมันมีเออให้กินก็ไม่กินข้าวเออเอาเดี๋ยวมากินด้วยกันกูก็คิดว่ามันจะตอบแบบนี้มึงบอกให้ไปกินในครัว
กินเปล่า
ในครัว
กินก่อน
ใช่เขาพูดถูกเธอก็พูดถูกเปียก
แม่ กูยังกูถามเออเห็นกินอยู่คือเขาตอบเป็นมารยาทเขาจะเอ้ยหิวข้าวจังเลยว่าเออเอาเนี่ยมากินด้วยกันแม่บอกมึงก็ไม่กินในครัวเลย
แม่ เธอถามมาก่อน แกถามว่าควรว่าเขาอิ่มหรือเปล่าแม่เธอนี่จะมาแย่งเขากินได้ไม่ได้
อ๋อ ไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อว่าเอาปลากระป๋องมาบวกไงเอาไหม
เออ
ปลากระป๋องราดพริกเอาป่ะ
ไปเอาให้มันนะ
เพราะมึงไม่อิ่ม
ฉันปลาฉันให้มันกลางวันตำราดพริก
ฮะ
กินห่อเดียว
ปลากระป๋องราดพริกเอาป่ะ
กินใครกินมันเลย
เฮ้ยเพื่อนถามจริงเคยกินไหมต้มมาม่าอย่างนี้แล้วเอาปลากระป๋องใส่อ่ะลงไปในเนี้ยอร่อยนะ
ใส่ อร่อยปลากระป๋องแห้งอ่ะ
เออ
น่าใส่ไปในมาม่าโคตรอร่อยเลยแต่ก่อนเนี้ยแต่ก่อนเราไม่เคยกินไงเรา
ก็หอยลาย รสชาติเลย
ใช่
เคยเห็นลูก
สี
มันจะ
กินไง
แดงอ่ะ
มีแบบ
เปียก
แล้วมันอร่อยอ่ะ
มาม่าใส่
เปียก สีแดง
ฮะ เออสีแดงอ่ะกินแบบแห้งกิน
เออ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  ป๋องสีแดง
ไม่กลัว
แบบแห้งก็ได้เราลวกน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วเรามาคลุกคลุกคลุกกับมาม่าเออ
กูเนี่ยกินมาอร่อยเลยอ่ะเพราะอะไรวะน้ำมันเข้มข้นเลยเนาะแล้วเรามาเจอน้ำเครื่องปรุงของมาม่าอร่อยเพื่อน
อืม น้ำซอสไงของปลาป๋องพอใส่ไปมันก็เข้มข้นไงอิ่มด้วยใช่ไหม
เอออร่อย อืมอืมอืม
ปลากระป๋องกับมาม่าเนี่ยซัดไปอิ่มเลยเนี่ย
โอเค
อืมอืม
อันนี้ใส่
ไม่กินข้าวไงยังไม่กินข้าวไง
ไข่เหรอ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยไม่เห็นเลยนะ
ยัง ไม่กินเลย
ไอ้กูถามว่าเรื่องปลาอันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าปลาสาบ
ฮะ
ไออันนี้ของฉันจะให้เธอเนี่ยมันเป็นปลาทอดราดพริกไง
ไม่เมื่อวานนี้เขาเจ้าทอดมาคนละตัวเมื่อวานนี้ได้กินไหม
เออทอดราดพริก เดี๋ยวจะไปตัวหนึ่งกินกับกระวานละกันเพราะนี่เธอกินนี่ไปแล้ว
ทำไมไม่กูไม่ได้กินเมื่อวาน
ผมไม่กลางวัน
ฮะ
ฟักทองใช่ไหมเมื่อวาน
ก็ตอนเช้าไงเมื่อเช้าฟักทองไง
ไม่รู้ถึงเมื่อวานอะไร เออเช้านี้ฟักทองผัดใส่
ฟักทองใส่ไข่ไง
เมื่อวานนี้ไม่
ไข่ไง
มึงไม่เดินไปกินนะ
ทำไง
เออ
ไอ้เหี้ยกูจะไปอยู่ไม่ทันเขา
โอ้โห
อ๋อ มึงตื่นสายอะ
เออเฮ้ยแต่วันนี้เพื่อนตื่นไวตี
ฮะ
5เขา
วันนี้จะ
อ๋อ
ตื่นแล้วเออ
<laughs> ตื่นมาหรือยังไม่ได้นอน
ไม่ แต่เจ้ากูเห็นทอดอยู่กูถามว่าไอ้เหี้ยกู
เออเออ
<laughs> ไม่ใช่มึงเดินทั้งคืนนะ
ทำการกูจะไม่ไป
เออ
ตอนเที่ยงกูเห็น
เดินทั้งคืน
เออ
จะบอกว่าทั้งวัน
แล้วเนี่ย
เออนี่วันนี้ลมณ์ดีลมณ์ดี
ฮะ
จะบอกว่า
อากาศดีแต่อันนี้ลมณ์ดีเพื่อน
วันนี้อากาศดีด้วยนะวันนี้อากาศ
ต้องอารมณ์ดีเพื่อนวันนี้
วันนี้เพชรบุรีเมื่อคืนฝนตก
เธออยู่ฉันเธอไม่ต้องเครียดไม่เครียดอยู่แล้ววันนี้ไม่มี
เออ
กูถามบักอันนั้นบักนั่นเลยเอาอะไรยัดให้กูมา
ใครมาก่อกวนเธอแล้ววันนี้
เออกินไปเลย
ไม่รู้
เออนั่นเลยดิ
วันนี้เต็มที่เลย
กินกันสบายสบาย
วันนี้ปลากรอบด้วยนะ
เออ
ตอนเย็นได้กินอยู่ตัวนึงคนละตัวไหม
เออได้ได้
เออ
เออเดี๋ยวกินเอาวันเดี๋ยวมาเอาฉันไว้ให้เธอ
กินน่าอร่อย
มาทอดราดพริกเออแต่กินหน้าอร่อย ยังไม่กินข้าวเช้าไง เดี๋ยวเธอตื่นกี่โมงเธอไปเอากินได้ที่โรงครัวน่ะเบอร์บอกไม่ทันเขาตักให้เธอเองแหละ แต่วันนี้เธอตื่นเร็วเร็วนะตี 5นะตื่นไวนี่ตื่นไว
เมื่อ เช้าตื่นมายังหกหก ไอ้ห้าตีห้าหกไอ้6 โมงยังเหมือนไอ้นี่อยู่เลย7 โมงเหมือน
ตื่นมาก่อนเมื่อเช้านี่เห็นเข็มยาวอยู่ที่เลข 2 เมื่อตี
วันนี้เร็วเขามาส่งเฮียตอนเช้ามืด
5 มั้งตื่น
เออนี่ตื่นไว
เห็นบอกว่าสวดมนต์อะไร
เออวันนี้มันพระไม่สวดมนต์เพื่อน
วันนี้มันพระ
นี่มันพระไม่สวดมนต์
เดือน
จริงมึงก็ไม่สวดอยู่แล้วแหมมาถามหาสวดมนต์ <laughs> มึงแหมมึงก็พูดอย่างแบบไอ้วันนี้
ถ้าใครไปตลาดเมื่อกี้อะ
ครับอย่างมึงจะไปสาบฮะ
เจ้าให้ค่ารถเหมือนกันเนี่ย
แหมพูดอย่างมึงจะสวดเนี่ยแหมมึงพูดแบบว่าวันนี้
เออสวดมนต์เปล่าเธอเปล่า
แหมวันพระกูเห็น
โอ้พวกก็ยังไม่กินนะมันมานี่ปลาแล้วปลาซาบิ
เออ
เออเออที่ไหนอะใครซื้ออะ ใครซื้อมา
ปลาที่เขาจะทอด
อ๋อ ก็ฉันเอาไว้ให้แกแล้วเมื่อวานเจ้าไม่กินข้าวเองอะเมื่อวานเจ้าลงไปกินข้าวข้าง
มันกูได้กินไปแล้วกูเห็น ก็ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาเอากับป้า
ล่างเออเดี๋ยวมาเอาของฉัน เดี๋ยวด้วยหนมด้วยให้หนมไปสองห่อโรตีกรอบโอเคป่ะ วันเนี้ยนะเออวันนี้ฉันไม่มีตังค์เอาขนมไปกินกับ
ไม่วันนี้มีก็เอามากินก่อนขนมมากินด้วยกันจะได้เอาไปซื้อปลากระป๋องออกให้
มา เออเออเดี๋ยวจะเอามาให้เดี๋ยวก็เลยเออเดี๋ยวเอามาให้
จำมา
เดี๋ยวเอาให้ฉันให้เธออยู่แล้วเราก็รู้อยู่เรามีอยู่ให้สองคนเว้ยวันเนี้ยนะพี่แบงค์เขาก็ไม่มาเปิดเราจะคุยกับใครอ่ะเดี๋ยวรอบักโยกับจารบีมาก่อน เดี๋ยวนี้จารบีกับบักโยต้องทำงานให้ฉัน
ลงปลามาเลยกับคุณนัทไปกินข้าวนั่นนะ
เออเออเออได้เพื่อนฉันให้อยู่แล้ว
จะออกไปได้ไหมเหรอ
นี่เราอยู่บนแส้สองคนวันนี้เรา
เอาอิ่มไหมอ่ะไม่อิ่มฮะเอาอีกจานไหมอ่ะ
เดี๋ยวมีขนมเดี๋ยวฉันให้ขนมกรอบอันนี้เขาโรตี
อ๋อมีขนมอีกอ่ะ
พอแล้วไปกินข้าวกินข้าวเหนียวที่
กรอบ
เหรอ
บ้านนะกินข้าวสวย
อ๋อก็มาเธอจะรอส้มตำเหรอ แล้วก็
เราต้องไปกินไปหา
มาเอาปลาแล้วกันนะ ใช้ปลาไว้เธอไง
ทอดยัง
ทอดแล้วเรียบร้อยแล้วกินได้เลย
ก็เอามากินมั่งดิ
ได้กินเลยเหรอเอา
เออ ไปเอา
เออ
กินปลาเฉยๆงั้นก็ไปเอาข้าวก่อนเดี๋ยวฉันเอาปลามาให้โอเคนะ
ข้าวก่อน เอาขนมมาด้วยนะ
เออโอเคเดี๋ยวเอาขนมมาให้เพื่อน
แหม มึงพูดดีก็พูดได้นะ
โอเค วันนี้มันอารมณ์ดีให้เขาอารมณ์ดีตั้งนิดนึงนะไม่เครียดแต่มาตอนตี 5เครียดมารอบนึงแล้ววันนี้เราจะไม่ให้เขาเครียดเดี๋ยวป้าย่าสัญญาเขาเราจะให้เขานะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอต่ออีกแป๊บหนึ่งให้เขาไปเอาข้าวก่อนเนาะเขาไม่อิ่มหรอกมาม่าถ้วยเดียว